และนี่อยากจะป้ายยาอีกหนึ่งไอเทมที่แม่บ้านทุกบ้านควรจะมี เป็นเตารีดไอน้ำของ Haier ค่ะ บ้านใครมีพื้นที่จำกัด หรือว่ากำลังมองหาเครื่องรีดผ้าขนาดเล็กที่จัดเก็บง่าย บอกเลยเซฟคลิปนี้ไว้เลยค่ะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยคือตอบโจทย์สุดๆ อุปกรณ์น้อยประกอบง่าย แล้วก็ยืดหดได้แบบนี้เลย ตัวนี้สามารถใช้งานได้ 2 แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวนอน สามารถนั่งรีดได้แบบชิลๆหรือจะปรับสูงขึ้นให้เป็นโหมดแนวตั้ง ก็เลือกปรับได้ตามความสะดวกเลย ตรงท่อส่งไอน้ำก็มีฉนวนกันความร้อนให้โดนแล้วไม่ร้อนมือ ดีไซน์ก็คือเรียบหรูนะคะ แล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดจะวางตรงไหนก็ได้ ถังเก็บน้ำก็ขนาดใหญ่ค่ะ 1.7 ลิตร รีดได้ต่อเนื่องไม่ต้องเติมน้ำบ่อย ปรับระดับไอน้ำได้ถึง 2 ระดับและรองรับผ้าได้ถึง 6 ประเภท เสียบปลั๊กแป๊บเดียวนะคะ ไอน้ำก็คือร้อนเร็วมาก จริงๆอ่ะแม่มีเครื่องใหญ่อยู่แล้วนะคะ แต่บางทีกว่าจะกางโต๊ะกว่าจะเอาออกมาคือแบบลำบากลำบน เวลาตอนเช้ารีบๆต้องรีดชุดนักเรียนลูกก็คือยกตัวนี้ออกมาเสียบปลั๊กแล้วก็จบเลย ตัวนี้กำลังไฟสูงถึง 2,000 วัตต์และอัตราการพ่นน้ำ 35 กรัมต่อนาที ช่วยขจัดรอยยับได้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ หน้าเตารีดเนี่ยเป็นสแตนเลสสตีลขนาดใหญ่ค่ะ รูพ่นน้ำ 10 รู คือกระจายไอน้ำได้ดีเลยค่ะ ใครที่ชอบความสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องการการรีดผ้าที่ยุ่งยาก แถมปลอดภัยไร้กังวล แนะนำเลยค่ะ เครื่องรีดถนอมผ้าไอน้ำของ Haier